เมื่อลูกค้ามาตัดผ้าถุงป้ายแล้วไม่ชอบ เอามาให้ตัดใหม่ เอาตัวอย่างมาให้ดูจะเอาแบบนี้ ถ้าบอกเราตั้งแต่ทีแรกก็ตัดเสร็จไปแล้วเนาะ ไม่ต้องมาทำสองรอบสามรอบ มาดูวิธีการเลาะเลย เลาะไปโกดไป ชอบใส่แบบไหนไม่เอามาให้ดูตัดเสร็จแล้วไม่ชอบ การเลาะก็ต้องอย่างนี้ไปเลย จัดไปเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เอาผ้ามาต่อซะจนยุ่ง เราเย็บไปแล้วอ่ะ แล้วเราเอามาเลาะใช่ไหมเนี่ย เราจะมาตัดใหม่ เราก็ต้องเลาะออกกระจายจนหมดเลยนะ เลาะทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วในการเลาะเนี่ย มันก็จะมีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ บางครั้งเราอาจจะเลาะขาดหรือว่ามีรอยรูเข็มมีอะไรแบบนี้เนาะ เนี่ย นี่ก็เลาะไม่รู้กี่รอบแล้วนะ ตอนแรกเขามาเป็นผ้าถุงป้ายยาวๆ แล้วเขาก็จะมาตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิด เราก็บอกว่าผ้าไม่พอ แกก็ไปซื้อผ้ามาต่อเนาะ พอเราต่อให้ตัดเป็นผ้าถุงป้ายไป ลูกค้าก็บอกว่าใส่แล้วมันดูอ้วน มันต้องอ้วนอยู่แล้ว เพราะว่าตะเข็บต่อมันเยอะ เนี่ย แล้วก็ให้มันเลาะตัดใหม่เป็นกระโปรงทรงสอบ กระโปรงทรงสอบที่ตัวเองบอกว่าใส่งานตัดตลอดเลย ฉันชอบใส่แบบนี้ ก็จะเป็นทรงสอบแบบนี้เนาะ เออ ถ้ามาบอกเราว่าตัดทรงสอบที่แรกอะผ้าตัวเนี้ยมันพออยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปซื้อผ้าต่อให้เสียเวลา เนี่ย แล้วทีนี้เรามาเลาะแล้วเลาะอีก เราเลาะรอบแรกเป็นรอบหนึ่งแล้ว แล้วเราก็ตัดเป็นผ้าถุงป้าย แล้วตอนนี้เรามาเลาะอีกเห็นไหม เกล็ดรอยเกล็ดเนี่ย สองอันสามอันเต็มไปหมดเลยนะ นี่ ผ้ามันจะช้ำหมดนะคะ มันจะไม่สวย อันนี้แนะนำลูกค้าเลยนะ ลูกค้าที่ว่าได้ผ้ามาแล้วอยากจะเอาไปตัดอ่ะ หาแบบให้มั่นใจเลยนะคะ แล้วค่อยเอาไปตัด อย่ามาตัดแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแบบนี้นะ ถามว่าช่างเขาคิดเงินสองรอบไหม เขาคิดอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าที่มาพูดเนี่ยก็เพราะว่าผ้ามันช้ำนะคะ ผ้ามันช้ำหมดเลาะแล้วเลาะอีกเนี่ย ถ้าเป็นผ้าไหมแท้เนี่ยมันจะเป็นรูจะหักไม่สวยเลยนะ จะบอกให้นะคะ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายมันก็ยังจะพอกรุบกริบแก้ไขได้ แล้วมันตัดแล้วตัดอีกอะเลาะหลายรอบอะ อย่าหาทำนะคะ ท่านที่อยากได้ผ้าแล้วจะเอาไปตัดอะ ตัดบอกหาแบบไปเลยที่ถูกใจนะคะ อยากจะตัดแบบไหน ช่างเขาจะได้ดูคำนวณทำแพทเทิร์นทีเดียวเนาะ ไม่ต้องมาทำแล้วเลาะทำแล้วเลาะมันไม่สวยด้วย ไอ้เรื่องเงินไม่สำคัญนะ เพียงแต่ว่ามันเสียผ้านะคะ ผ้าไม่สวย ถ้าระวางเป็น เนี่ย ถ้าระวางเป็นกระโปรงสอบใช่ไหมคะ เนี่ย ผ้าเขาก็พอตั้งแต่ชิ้นแรกแล้ว เห็นไหม เนี่ย พอตั้งแต่ครั้งแรกเลย พอตัดผ่าหลังมาเนี่ย เป็นผู้ใหญ่หน่อย เราตัดผ่าป้ายหลังให้เขาไปก็ได้ เวลาเขายืมเนี่ยจะได้ไม่ต้องเห็นนะ อ่า ช่วงขานะคะ เนี่ย เขาก็พอพอดีเลยเนี่ย ล่างบนนะ ล่างบนด้านข้างเหลือผ้าขอบเอวเหลือ เนี่ย ไม่ต้องไปซื้อผ้ามาเพิ่มเติมเลย